ทีมจะด่าเราไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงอิลูเมียตรงนี้ ulti ใส่มันเลย ulti ulti อีรันดอร์ตาย อิลูเมียตายเอาให้มันตายเลย พุ่งพุ่ง skill ใส่มันนี่ตายอีกเลยอีกเหลือยอนตัวเดียวฆ่ามัน เข้าไป last shot เอง ulti ulti แล้ว ฆ่าได้ฆ่าได้ last shot ได้ตัวนี้ ตัวนี้ยอนยอนยอนเป็นแค่ยอนยอนโง่โง่ยอนไม่เก่ง นี่อย่าสู้เราหรอสู้เราหรออย่าห้าว อย่าห้าว ulti นี่โอ้ยโดนผลักเข้าป้อม กลับแล้วกลับแล้ว เดี๋ยว นี่หลบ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  อ้าวอ้าวอ้าวตรงนี้มันมีป้อมนี่หว่าโอ้ยหนีไม่ได้โอ้ยเหลือสามตัวสามตัวเรา flicker หนี flicker หนี เอิ่มตายไม่รอด สวัสดีนะ พบกันอีกแล้วกับช่อง Solunar Z วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่สาย mage assassin ที่มีชื่อว่า Lauriel ฉันชื่อ Lauriel จ้ะ ฉันคือนางฟ้า เธอมองเห็นปีกฉันไหม ปีกสีแดงสง่าผ่าเผย ฉันมีกี่ปีกนับไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ๊ะ ไม่รู้จะนับทำไม ฉันชอบบินบนท้องฟ้า ฉันชอบดูนก ฉันชอบดูต้นไม้ ฉันชอบดูภูเขา ตอนเช้าฉันชอบไปเรียน ฉันต้องไปเรียนทุกๆวันเลย เพื่อฉันจะได้มีความรู้ แต่วันนี้ฉันไม่อยากไปเรียนเลย เพราะว่า ตอนดึกฉันนัดกับแฟนฉันไว้ เฮ้อ ขี้เกียจเรียนจังเลย เฮ้อทำไมเนี่ย เข้ามาดูในเกมกันเลย ก็คือ Lauriel เป็น mage assassin ที่มี ประโยชน์สำหรับ teamfight มากๆเลย เพราะว่าสามารถ spam skill ได้อย่างรวดเร็วเมื่อกด ulti คือ skill 3นั่นเอง ก็อันดับแรกก็คืออัพ skill 1ก่อน ก็เราจะเดินไปเลนกลางนะ ทีมตรงข้ามคือตัวอะไรวะ คืออีรูเมียเป็น mage เหมือนกัน ก็ ต้องค่อยๆเล่นไปใช้ skill 1เนี่ยมันจะเป็นทำความเสียหายเวท2ครั้ง มันจะมีเนี่ยมันจะมี1 2เห็นไหมมันจะมี2จังหวะ แล้วก็ skill 2ก็คือจะพุ่งข้ามกำแพงหรือพุ่งไปหาศัตรู ทำเหมือนสะเก็ดดาวอีก3 damage ไปใส่ศัตรู ก็เวลา combo ก็คือ skill 2แล้วก็ skill 1แบบนี้ เห็นไหมถ้ามันโดนครบ4ครั้งมันจะ slow แล้วก็ทำ damage ความเสียหายแก่ศัตรูอย่างมหาศาล เห็นไหมอันดับแรกก็คือเคลียร์ creep ในเลนนี้ไปก่อน เคลียร์เสร็จแล้วก็เดินไปเลนอื่น เพื่อทำเลนอ้าวมือลั่นกด flicker ซะงั้น <laughs> ตกใจตกใจเนี่ยบนกำลังบวกกันเราเดินไปช่วยไปลุมมันไปลุมมัน อ้าวเดินมาเอาบวกเสร็จแล้วเอานี่ไงเห็นแล้วเทรนอยู่นี่เอามันเอามันเอามันเอามาเลยมาเลย นี่แน่ นี่ยังไงเราก็ได้เปรียบเทรนโอทีมตรงข้ามมันมาหลอยหลังเลยตั้งสติตั้งสติเอาการเร็วการเร็วโอ้ทีมเราตายแล้ว แต่ว่ามันมี3ตัวเราว่าเรา หลบอยู่ตรงป้อมก่อนแป๊บนึงนะให้ทีมมาซ้อนก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปให้มันลุมนะ ใจเย็นๆใจเย็นก็คือตัวนี้ต้องใจเย็นๆจนกว่าจะได้ ulti หรือ skill ที่3ก่อนนะ คอยทำเลนคอยเคลียร์ creep ไปก่อนจนกว่าจะได้เวล4ค่อยบวกได้ อ้าวมันได้มังกรไปแล้วทีมเรา เอาซิลเดินนำเดินนำเราจะได้เดินตาม อยู่นี่นี่โอ้ slow slow มันยิง slow ใส่ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นทีมตั้งใจเล่นสิ เดี๋ยว ลูเมียง่ายเดี๋ยวรอเวล4ก่อนนะ เดี๋ยวเวล4จะได้ ulti ชนมันชนมันโอเคโอเคนี่เอาลุมมันลุมมันได้เวล4แล้ว ulti ก็คือ ulti ไปแบบนี้ ทำ damage รัวๆฆ่ามันฆ่ามันมันใกล้จะตายใกล้ ulti เป็นไงตายตายฆ่าได้1ศพแล้ว โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว ก็ตัวนี้ก็ ต้องใส่ item เป็น item ลด cooldown เยอะๆมันจะได้ใช้ skill ได้รัวๆนะ นี่เล่นแบบนี้ไปก็คือ Lauriel เป็น mage ที่เราเล่นประจำเลยตั้งแต่ตอน season แรกๆแต่ว่า season นี้จะไม่ค่อยเกิดแล้วล่ะเพราะว่าทีมตรงข้ามจะมี CC เยอะ แล้วก็เป็นตัวระยะไกลมากๆทำให้เราเข้าไม่ถึง เนี่ยตัวนี้จะแพ้ทางพวก carry หนักๆเลย ถ้าโดนต่อจะเลือดน้อยก็คือเข้าไปแป๊บเดียวก็หายแล้ว ulti แทบจะใช้ไม่ได้เลยนะ นี่นะมันหลบอยู่ในพุ่มเพื่อนเข้าไปเลยเข้าไปเลย โอเคโอเค ตีนกก่อนตีนกอย่าแย่งนกอย่าลาดนกสัน เอาเลยเอาเลยเอาเลย ulti พุ่งรัวๆพุ่งรัวๆมันจะตายเอาเลยซิวซิวดีดีมากดีมากซิว ulti นี่ อ้าวโดนซิว last shot ซะงั้นเลย โอ้ยโดน stun เดี๋ยวอีลูเมียตรงกลางใช่ไหม แกตาย แกตายแน่ๆ โอ้มันมาช่วยมันตีป้อมเลนล่างก่อนแป๊บนึง โอเมนโอเมนเอาเลยพ่อเอาเลยพ่อ โอ้กลางมันมาตีเลนเราอันดับแรกก็คือเราต้องการเลนตัวเองก่อนนะ อย่านะอ้าว เดินไปแป๊บเดียวป้อมแตกเลย <laughs> ทีมจะด่าเราไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไงอิลูเมียตรงนี้ ulti ใส่มันเลย ulti อีรันดอร์ตาย อิลูเมียตายเอาให้มันตายเลย พุ่ง skill ใส่มันนี่ตายอีกเลยเหลือยอนตัวเดียวฆ่ามัน อ้าวทีมหาย ไม่เป็นไรก็คือคุ้มอยู่นะ นี่ฆ่าไปได้ตั้ง2ตัว ทีมตั้งใจตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น ให้บูเราได้ไหมเราขออ้าวมันไม่ยอมให้บูเรา ไม่เป็นไร เพื่อนเพื่อนมาตีมังกรเร็วมาเอามังกรเราจะได้บัฟแข็งแกร่งสุดๆไปเลย เย่โกโก้คัน เดี๋ยว กลับไปเอามานาแป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันมาบวกเพื่อน ulti โอ้ยโดน stun โดน stun อย่าเทนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ไงกดแข็งตัว หลบได้หลบได้โอ้เกือบตายเกือบตาย รอดอย่างหวุดหวิดห้อยหลวงเจมานี่เอง กลับบ้านกลับบ้านแป๊บหนึ่ง พอเลือดเต็มเราก็ย่างมาตรงกลาง เฮ้ยเลนล่างมันบวกเลนล่างบวกรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราจะไปลัดสอดอ้าวปรากฏว่าเลนกลางอิลูเมียแกจะมาดันเลนเหรอฮึ แกเจอนะ1-1ไหมกล้าตัวต่อตัวไหม เดี๋ยวแค่หักเลยนะ โอ้ยมันยิงสโลใส่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพ่อใจเย็น ใจเย็นใจเย็นนี่ไงเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวเราเข้าไปลัดสอดเอง ulti แล้ว ฆ่าได้ฆ่าได้ลัดสอดได้ตัวนี้ ย้อนเป็นแค่ย้อนโง่โง่ย้อนไม่เก่ง ตายเป็นไง ก็คือเวลาเรากด ulti ถ้าเรากะจังหวะหามุมดีๆอ่ะเราจะ สามารถหลบ damage ความเสียหายเพราะ skill 2อ่ะ เวลามัน blink หรือว่ามัน warp อ่ะมันจะทำให้เป็นอมตะได้ชั่วขณะนะ เดี๋ยว กลางบวกกลางบวกแต่ว่าคงจะเข้าไม่ทันหรอก ค่อยๆเคลียร์ creep ไปก่อน ตอนนี้ เล่นไม่ยากมั้ง <laughs> คาดว่าน่าจะชนะนะนี่เดี๋ยวโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เล็งเลยมีแต่ตัวบางๆที่ตรงข้ามอ่ะสบายทั้งอีรันดอร์ทั้งอิลูเมียทั้งยอน เนี่ยเทนก็ damage ไม่พอที่จะฆ่าเราหรอก นี่ไงนี่ไง คอยหลบอยู่ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยว ไป ulti เลย ulti ตายแน่เทนตายอันดับแรกอ่ะ ตายฆ่าได้ออนสล็อตคือฆ่า4ตัวแล้ว เดี๋ยว ฆ่าอิลูเมียฆ่าอิลูเมีย ยังไงยังไง มันมี buff ฟ้าอยู่ที่เท้าตรงนั้น เข้าไปเนี่ยอีรันดอร์อีรันดอร์ฆ่ามันฆ่ามัน อ้าวมันถอยไปแล้วถอยไปแล้วอิลูเมียฆ่ามัน โอ้ยโดน skill กันไม่ให้เข้า นี่ตายตายยอนเห็นยอนไหม flicker ไปเอาเลยวิ่งไปเอานานฆ่าได้ฆ่าได้ อย่านะอย่านะอย่าห้าวนะ เนี่ย โอ้ยทีมเราตายหมดเอา3 รุม 1เฮ้ยซอยแน่ซอยด้วยซอยด้วยเดี๋ยวถอยถอยกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอเคหลบได้หลบได้โชคดีโชคดีนิดนึง เดี๋ยวนะมาเคลียร์ creep เลนบนให้ก่อน เกือบไปเกือบไปมันไม่ไล่ตามเราต่อ เนี่ย นี่มังกรมังกรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวออกของแป๊บนึงออกตัวนี้ละกันออกมงกุฎ ล่างมันอยู่ล่างเยอะนี่เอาเห็นแล้วเทนเทนเทน ทักทายทักทาย เดี๋ยว นี่ไงโอ้ยมีตัวเดินหลงเดินหลงเดินหลงนะจ๊ะตายจ้า เดินกับซิลแล้วกัน จะได้มีตัวกันให้ <laughs> เดินคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวโดนลุม นี่ คอยเคลียร์ creep ไปเห็นไหมตัวนี้ก็เคลียร์ creep ได้โอเคอยู่นะเพราะมันทำ damage 2จังหวะ ปล่อยไปปุ๊บแล้วมันก็จะระเบิดปึ้มอีกทีหนึ่ง2จังหวะเลย เห็นนะ หลบทีมตรงข้ามมันไปไหนอ่ะมันหลบไปไหน ต้องคอยระวังป่าดีนะเผื่อมันซุ่มอยู่ เนี่ยเคลียร์ creep ไป ยังไงอยู่ตรงมังกรอยู่ตรงมังกรอ้าวมันได้มังกรทีมเดินช้า เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ตรงนั้น เดี๋ยว จะบอกไหมจะบอกไหมพร้อมพร้อมเพื่อนเข้าเลย นี่อย่าสู้เราหรอสู้เราหรออย่าห้าว อย่าห้าวอันตีนี่โอ้ยโดนผลักเข้าป้อม กลับแล้วกลับแล้ว เดี๋ยว นี่หลบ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  อ้าวอ้าวอ้าวตรงนี้มันมีป้อมนี่หว่าโอ้ยหนีไม่ได้โอ้ยเหลือ3ตัว3ตัวเราฟิกเกอร์หนีฟิกเกอร์หนี ตายไม่รอด อุตส่าห์ฆ่าไปตั้ง7ตัวเพิ่งตายตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่น่าเลยคือทีมเราตายหมดแล้วมันจะทำไงอ้าวเทหลุดเทหลุดยืนนิ่งเหรอจ๊ะยืนนิ่งเหรอจ๊ะ spam skill ใส่รัวๆ spam skill ใส่รัวๆ ตาย โอเคเอาโดน last shot ซะงั้นเลย นี่ ค่อยๆเล่นไปเบาเสียงนิดนึง เดี๋ยวนะ อีรันดอร์เล่นไม่เก่งเท่าไหร่แล้วว่าตัวนี้ เดี๋ยวเราคิดจะสู้กับเราโอ้โห damage มันแรงอะนะ ถอยดีกว่า โอ้มันยังตามมันเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะ เดี๋ยวอย่าให้ได้ ulti นะ เออมีแล้วว่า ulti มีอยู่แล้วอย่าให้ใช้ ulti นะ กลาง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  เล็งอิลูเมียเลย ตายแต่อิลูเมียแค่เป็นแค่อิลูเมีย ตายตายฆ่ารุมฆ่าเลย บิงรัวๆทำ damage รัวๆนี่เนี่ย สาเหตุที่เราชอบเล่นตัวนี้เพราะว่ามันเล่นง่าย เล่นง่ายด้วยแล้วก็ทำ damage ได้หลายจังหวะดี แต่ข้อเสียใหญ่ๆคือถ้าทีมตรงข้ามมี CC เยอะๆอ่ะโอ้เตื่อย เล่นยากเพราะมันเป็น mage ระยะใกล้นะไม่ใช่ mage ระยะไกล ต้องเข้าไปคุกวงใน เข้าไปล้วงเข้าไปอะไรเงี้ย นี่ตีป้อมด้วยกันเทนมานะ ทีมตรงข้ามหายไปไหนไม่รู้แล้วแย่งคีปมันก่อนเอาไม่ใช่เทนนี่หว่าโอ้เบอร์ เอท่า เดี๋ยวนะเอาแดงมันยังไงมองเห็นอีรันรออยู่ตรงนั้น ulti spam skill รัวๆโอ้มันผลักออกมา เดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว มั่นใจหรอมั่นใจหรอ เดี๋ยวกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอ้มันแรงอ่ะ ยอนเริ่มแรงอ่ะทีมตรงข้ามมีแต่ carry พอเติมเลือดออกมาเราก็บินออกมาแป๊บนึง บนบวกบนบวกรอเราแป๊บหนึ่ง นี่อย่าห้าวนะอย่าห้าวนะ อย่าห้าวอย่าห้าวนี่บิงรัวบิงรัว ตายไหมทำ damage รัวหลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังหลบพร้อมพร้อมกัน นี่เกียร์คีปไป รู้สึกว่าเราจะเกิดเลยนะถ้าทีมตรงข้ามฆ่าเราไม่ได้คือทีมเรามีโอกาสชนะสูงมาก เนี่ยดูดิเราปล่อย skill ใส่รัวๆเลย ขอบูนะ เฮ้ยเฮ้ยมันบวกมันบวกบวกรอจังหวะดีๆ แต่ก็น่าจะเข้าไม่ได้แหละทีมเราเข้าลึกแล้วทีมอื่นไม่เข้าอ่ะมันเข้าไปเองสองตัวนะ ทีมตรงข้ามอยู่ไหนนะ นี่ไงเทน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 อย่าห้าวนะ เดินเดินค่อยๆเดินไป นี่แหละเราจังหวะดี ulti เข้าไปกวงในล้วงตัวหลังล้วง carry <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย damage มันแรงเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้ว ยืนบ่ไหวแล้ว ยืนไม่ไหวเลี้ยว เอื้อ ตาย โอ้ย เศร้าใจห้าวเกิน เกิดมาใหม่จะไม่ตายอีกแล้วนะ เมื่อกี้คือตายครั้งสุดท้ายตายไปกี่ตัวแล้วตายไป2ตัวแล้วฆ่าได้9ตาย2ช่วยเหลืออีก9โอเคอยู่สกอร์โอเคอยู่ เทมานิ่งอีกแล้วฆ่ามันอ้าวมันหลอกเรามาหลอกเรา spam skill ใส่รัวๆตีป้อมตีป้อมเพื่อนเอ้า ไม่ตีป้อมเหรอ มันตีเทน่ะไม่ตีป้อม สแปมรัวๆเห็นไหมตัวล่าง ตายเอาตาย5ตัวแล้ว <coughs> โอ้ยไอ มีการไอออกอากาศด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่ชนะแน่นอนชนะแน่นอน เราคือเมจอันดับหนึ่งท่องไว้นี่ ulti รัวๆบิงรัวๆโอ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วฆ่ามันฆ่ามัน จบไหมจบนะจบนะ นี่ไงป้อมศัตรูแตกแล้วก็เป็นรีวิวออเดอร์เล็กๆเล็กๆก็คือ เราเกิดไงเราได้เปรียบเราทำ damage รัวๆทีมตรงข้ามฆ่าเราได้แค่2ตัวเองทำให้ทีมเราแบบได้เปรียบอะเพราะว่าเราทำ damage ได้รัวๆไปเลยเห็นไหม เราทำ damage ไป 24 MVP ของทีมเลย ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย